ห้ามตายห้ามป่วยพร้อม
เออ
อยู่ไว้ <laughs>
ว่าอยากได้บ้า
ห้ามแบบนั้นน่ะ
เมียเจ้าเว่าเมื่อกี้นี่ว่าอยากได้ขั้วเจ็ดขั้ว
เออ
ว่าป้าอยากได้
อยากได้กับเพศนะเจ้านั่น
เออ
ป้ามันมาอยากเฮ็ดกับเขา
เออก็เจ้ามาแล้ว
โอ้โธ่
อย่ามาบอกน้ำปลาซื้อบ่ได้เด้
ตายจะได้ข่อยบ่ลำบาก ได้เฮ็ดไห้เลยอยากได้นั่น
อืม
ห้ามป่วยอื่นก็ได้ห้ามขาดห้ามล่า
โอ้ปวดหลังแน่นอนบัดนี้เนาะ
สุดท้าย
เจ้าหลับรู้กระจองตัวกัน
ห้าม ห้ามทุกอย่าง ห้ามลาห้ามป่วย
คิดจะห้ามป่วยห้ามล่าห้ามขาดห้ามตาย
โอ้ โหดีอยู่ได้ห้ามไปนี่กะ
ลุงวางคือกันเจ้าน่ะ
ฮะ
เกี่ยวกับการงานก่อสร้างนะเขาเฮ็ดที่ตึ้มๆจะประเทศเรียกนั่น
ตอนนี้ผมเห็นจนแล้วแล้วนี่
นั่นนั่นนั่นถือขากล้องนะถือ
เนี่ย
ใส่อยู่ใส่อยู่ใส่เฮ็ดอยู่ใส่
ขากล้องนะ
นี่ผมเห็นแล้วแล้ว
ถ่ายดูเนี่ยแล้วเฮ็ดงานบ่พี่น้องเนี่ยถ่ายดูนี่น่ะ
เอาตอนนี้ก็
ถือแต่กล้องมาถ่ายคอยอยู่นี่แม่
ตอนนี้มันเสร็จแล้ว
ใส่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 ไม่เห็น
โอ้ยเนาะ
นี่ไง
ไม่อันนั้นลูกพี่ชายเห็นนะ
พูน
คอยเฮ็ดอยู่นี่
ลูกเห็นด้วยดิ
ไปเล่นๆอยู่นี่น่ะ
โอ้ย แล้วเข้าทีหลัง เพิ่งจะทำ
นานเว้าไปแล้วบ้านี่เห็นบ่ มันเมฆคนงานข่อยจังซี่ละเจ้านั่นน่ะ
โอ้ ผมทำเสร็จแล้ว
จะมีอย่างมาพิสูจน์
เสร็จแล้วข่อยเฮ็ดจุดๆอยู่มึงเนี่ย
มาดูคลิป
มีคลิปมันบ่
มี
ช่องไหนครับ
ช่องลุงบางน้องตองเด้อ
มันบอกให้ผิดแจ้งเตือนไหมครับคลิปสงสัยบอกให้เห็นงาน
โอ้ยผมเข้าไปดูเนาะมันก็ไม่เห็นนะเนาะ
หยอกๆกันเล่นนะครับ โอ้โหดูระดับน้ำ
โอ้น้ำผมลืม
อันนี้ประตูทะลุไม่ทะลุนะครับ บอกว่าจากประตูจะทะลุนะครับ FC นะเป็นไปทะลุคือเนี่ยตอนทุกถ่ายห้อง นะครับคนละห้อง นะครับคนละห้องนะครับ
ไอ้
โอ้
อย่าเพิ่งพูด
สมพอมันมืด
ชิดไม่ช้อ
ช่วยดูปูนพี่ชัยด้วย
เจ้าขโมยลิขสิทธิ์รู้มาก
ผสมปูนบ่
มันไม่ชอบมัน
เออ
ลุกไม่ชอบ
เสียงกบเสียงเขียด
ที่นี่เลยจะเป็นบ้านของเสื้อผ้าไทยนะคะ
ดูบรรยากาศยามแลงก่อน
มาทางนี้ก็จะเป็นแปลงนาข้าวนะคะเปิดหน้าต่างออกมาก็เขียวสอุ่มเลย นี่สวยเลยนะคะ
เหลืออยู่ด้านหนึ่งครับน้อยหนึ่ง นะครับใกล้เสร็จแล้ว ฝั่งนี้เรียบร้อย ก็ขึ้น1 เมตร
ฝั่งนี้
20ครับ FC ความสูง1 เมตร 20
ปูนนะคะออกนะคะส่วนเกิน
ครับ
สองแถวกับปูนอยู่ใน กระถาง
พูดนะเดี๋ยวไปดูปลาก่อน
ว่าคุยกับคุณตุ๊กกี้แล้วว่าถ้าเจอจะเอาส่วนเนี้ย จะเอาส่วนหนึ่ง
วิว
เรียกว่าอะไรนะ เอาหรือยัง
ยัง
โอ้โห
อุ้ย
โอ้ย
ใครมันบอกเกี่ยวไว้นี่
โอ้ยบ่เห็นจ้อยเมื่อกี้นี่
เดี๋ยวแม่นอันนั่นเนาะเดี๋ยวแม่น ฝากรอยยิ้มไว้เนาะ
ก็เมื่อเช้าก็คุยกับคุณตุ๊กกี้แล้วว่า ถ้าเกิดไม่เจอก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิด เจอก็จะเอาส่วนหนึ่ง ช่วยทำอะไรนะนาคบริวารเนาะ นาคบริวารตามวันเกิดสองคนของผมแล้วก็คุณตุ๊กกี้
ครับ
ก็ขอให้เจอครับ
ขอให้เจอครับ
ครับเจอแน่นอนครับ
ครับ
ลุงหวานยืนยันแล้วเจอแน่นอน
ครับผม
เดี๋ยวลุงหว่างจะเป็นคนลงเลยนะฮะ
ใช่ลุงหวานจะเป็นคนลงไปงม
เราต้องลงช่วยกัน
เฮ้ยด้วยกันครับ
ว่าตัว
นี่มาแล้วเสียงนี้
เจอหรือว่ามา
เอาถ้าลุงหว่างลงหาคนเดียวกลัวมันไม่เจอ เราต้องลงวันหลายคนตาหลายตา ไหน
ลุงใจลุย
โอ้อันนั้นเอาไว้ให้ลมพัดเย็น
เย็นระบายอากาศ
ระบายอากาศครับ ถ้าเข้ามาอยู่ข้างในอ่ะล้อมอิฐล้อมปูนแบบนี้มันร้อน ต้องมีช่องระบาย
แต่ผมว่าอยู่จากแบบนี้เย็นนะสองข้างนี้บ้านหมด
ครับ อยู่โล่งๆแบบนี้มันเย็น
ลื้อออกของเจ้านั่น อยู่โล่งๆเลย
หรือไม่ได้
เราเย็นแล้วลื้อออกเลย
อ้าวอันนี้มันโล่งมันเย็นนะเนี่ย เห็นไหมเนี่ย
ที่โก้ก็ได้บอกไป
แต่ถ้ามันไม่โล่งนะมันก็ร้อนก็ต้อง เอาช่องระบายอากาศ
เดี๋ยวเอาสองลูกปากไปต่างกัน
โอ้โหดูแล้วสวยงามครับซีพูนซื้อจึดบัดนี้ ตรงเปี้ยเลย ฝีมือฝีมือ ป้า
ของลุงอ่ะ
ซื้อจึด โอ้ของลุงหวางยิ่งสวยกว่าเพื่อนเลยครับซี
โอ้ย <laughs>
เออ
แบบปวดไปเลย
บอกจะน้อยหน้าไปเลยเนาะเจ้านี่เนาะ
นวดแบบปวดเลย
โอ้ยเดือดร้อนใครเนาะทีนี้ ของผมสมของผมครับ
โอ้ยข้างหลังค่ะ
คุณจุลมีติดไหมครับมีงานให้ทำไหมครับ
มี
ปริญญาไม่มี
ครับผม
ต่อเลย
โอ้ย
แต่มีอะไรครับ
แต่มีดีนะครับ <laughs> ไม่มีใครตอบ
แต่มีนี่นะคะ
ผมไปแล้วก็แค่นั้นมันแล้วนี่ ผมกับผมละเอียดคักแน่เถอะเนาะ
แต่มีดีนะครับ มีงานให้ทำไหมครับ FC
เติมน้ำเติมยังไม่เฮ็ดแห่งมันของเจ้าของไร
โอ้ยกระทำมันแล้วพูด จักเติมน้อยเติมหลายจังเลยการที่
เอาแล้วครับ FC
บ่เป็นกับผู้ใดเขาเติมเองมือเนี่ยเขาก้อยเอาละพุ่น ก็ต้องก้อยเขาก้อยเองนะบอกเป็น
ยัง ไม่เป็น
ครับไปในก็กรรมกรก่อสร้างครับ FC ไม่ต้องเสียตังค์ กรรมกรก่อสร้างก่อเอง
โอ้ยทำได้ขนาดนี้ได้ไป ช่วยผู้ยากไร้ได้เยอะเลยเดี๋ยวท่าน
ครับไปเลย
วางผมเลย
ครับครับโอ้ยไปเลย
เอาเจ้าไปได้ด้วยแล้วเอาเจ้าไปนำแล้ว
ครับ
เจ้า
ไม่ได้แล้วอ่ะ
<laughs> ไป
โบกปูนเก่งขนาดนี้เนาะ
ไปไปไป ช่วยผู้ยากไร้มีบุญเยอะ
บ้านหลังนี้เขาจะมาอยู่ป่ะลุง
นะ
บ้านหลังนี้
เขาก็มาอยู่นะ
อะไรจะเป็นแค่คอนเทนต์
เขาจะมาอยู่ป่ะ
ฮะ <laughs> บ้านสวย โอ้โหสีเหลืองเหมือนทองเลย สีเหลืองเหมือนทองคำนะครับสี สวยสวย เขาเรียกว่าบ้านทองคำ นี่นะครับแล้วก็เสร็จแล้วครับสี โอ้ถ้าได้ทำต่อพรุ่งนี้คงจะได้อยู่แล้วมั้ง นะครับ วันเดียววันเดียว พรุ่งนี้ก็อาจจะได้เข้าประตู ให้ดูรอบๆก่อน
คนละ
ทำกี่รอบลุง
ทำไมอ่ะ
ครับ
ใช่
ไม่ทำป้าแตนก็มาถ่าย ดูความสูงของเสาอะฝั่งเขารอ เสา
ลุงนี่ครับที่บอก
โอ้เสาอยู่เยี่ยมมันเสา
เสาไงบ่ครับ
4 เมตรสุดมั้ง
ครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับผลิตภัณฑ์มนโอมมนซับนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อองค์ปู่ปริจิตนาคราชนะครับ
เยี่ยมเสา ฝั่งกลาง
เสื้อลุงพลป้าแตนนะครับ แล้วก็เสื้อมนโอมนะครับ
3 เมตร 50 กับ4 เมตร
กาแฟนะครับทีพีสกีนะครับเจลอาบน้ำเจลล้างหน้าเบต้ากูแคน
เตี้ยแล้วเสา
นะครับก็ สนับสนุนกันด้วยนะครับ
นี่แหละข้างตรงที่สอนตรงหน้าเสาตรงที่
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ช่วย ฝั่งเขาก็ฝั่ง